สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhonKhangKai อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากครับผม ก็คือเบสมาฝึกงานแล้วเนาะ
อืม
เออวันนี้เราจะ
มาฝึกงานกี่เดือน
เกือบเกือบสามเดือนอืมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงมกราคม
ใช่ วันนี้เราก็เลยมาเที่ยวหาที่จังหวัดตากนะครับ
อืม ใช่
ตอนนี้ก็คือเป็นวันศุกร์แล้วเดี๋ยวเราจะไปตะเวนเดินเที่ยวว่าตาตากมีอะไรเที่ยวบ้างมีอะไรกินบ้าง
อ่าฮะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงด้วยเนาะก็เขาก็จัดไฟอันยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงอืม
อืม ก็เดี๋ยวตามไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
ขนมจีนบ้านไม้
ขนมจีนบ้านไม้นะครับ
ร้านขนมจีนเจ้าดังในจังหวัดตาก
อ่านี่อันนี้ก็จะเป็นเมนูเนาะซึ่งเมนูเนี่ยเราดูแล้วก็เขาก็จะมีแนะนำเกี่ยวกับขนมจีนเป็นหลัก แต่ว่าจริง ๆเขามีเกือบทุกเมนูเลย อาหารข้าวอาหารตามสั่งก็มีเนาะก็เดี๋ยวเราก็จะลอง signature ของที่นี่เลยก็คือเป็น
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยากะทิปลาหนึ่ง แล้วก็ขนมจีนน้ำพริกถั่วลิสงหนึ่ง ตอนนี้ก็ขนมจีนที่สั่งก็ได้แล้วนะครับ
มาแล้วนะฮะอาหารของเรา
อันนี้ชามละแค่ จานละแค่สิบบาทเองเนาะ
อ่า อันนี้เจ็ดบาท
มันเป็น ขนมจีนแบบสมุนไพรมีหลากหลายสีแล้วก็
เออไม่รู้มีอะไรบ้าง
สั่งน้ำยา
มียาแล้วก็น้ำพริก
กะทิปลากับน้ำพริกมา
ดมดูซิหอมไหม อืมหอม หอมมากเลย
โอเค ก็เดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะครับ ว่าอร่อยไหม
ก็อิ่มหนำสำราญแล้วนะคะทุกคน กินแบบเยอะมากดูจากจานไหน จานที่
ซ้อนๆกัน
ซ้อนกัน
ก็คือเมื่อกี้เราสั่งขนมจีนที่มันเป็นแบบสมุนไพรไปสามจาน
นะฮะ
ขนมจีนธรรมดาสองจาน น้ำพริกสองถ้วย
แล้วก็สั่งน้ำเพิ่ม อืม
แล้วก็น้ำยากะทิปลาอีกหนึ่ง
น้ำยา ใช่ ก็คือไข่
สองคนเหมือนกินหลาย
ไข่ต้มมีสองฟอง
แต่ต้องมีสองคน
สุด
ตอนนี้คือกินน้ำเล่นเสียดาย
ๆ แนะนำใครมาตากก็มาลองร้านนี้เนาะ
เออ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มอร่อยมาก
สมมุติถ้าให้สิบสิบคะแนนน้องเบสให้กี่คะแนน
ให้เก้าเลยอะ
อ่าคิดเท่ากันพี่ติ๊กก็ให้ว่าให้เก้ารสชาติดีดีดี
อร่อยอร่อยมาก ใช่ ใช่ไหม
อืม ราคาไม่แพง
นี่นะฮะ ก็คือร้านอะโฟกัสขนมจีนบ้านไม้จังหวัดตากนะครับ ร้านเป็นแบบนี้
ใช่
ตามมาได้ อยู่ตรงข้ามวัดมะเขือแจ้เนาะ
ใช่
อ่า ตรงข้ามกับนี่เลยอะไรเนี่ย อะไรอะ อ่านอ่านไม่ออกอะ
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตาก
ใช่เยื้องๆวัดมะเขือแจ้นะฮะ
ก็คือร้านนี้ออกสไตล์เป็นเหมือนเรือนไม้
ใช่ ตามชื่อร้านเนาะขนมจีนบ้านไม้
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่เป็นทรงแบบโบราณก็คือ ถือว่าเป็นร้านที่ถึงไม่ได้แบบดูเวอร์เวอร์อะแต่ถือว่ามันมานั่งได้ร้านสะอาด
แต่อร่อยรสชาติดี ใช
ที่นั่งโอเค
่
เวลาเราจะพาใครมาแบบมาเลี้ยงอะไรเงี้ยก็ก็ดี
ใช่มาเดี๋ยวเราไปเดินงานลอยกระทงต่อเนาะ
นะครับ
เรามีแผนจะไปงานลอยกระทงริมปิง
อืม
ไปครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในงาน ถือว่าวันนี้คนคึกคืนไหม
เยอะ วันนี้คนเยอะเพราะว่าเป็นเย็นวันศุกร์ด้วย
ก็เยอะ เออ ใช่
หมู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 เอาไว้ให้นมหมู
เดี๋ยวเราจะไปแวะให้นมหมูกันนะครับ หมูน่ารักมาก คือเขาปล่อยหมูแบบเดินเต็มที่เลย อยากตักปลามากเลยอ่ะ นี่หมูน้อย หมูน้อย
มาเลยกับหมูไม่ออก
หมูน้อยนี่หมูใหญ่
คนถ่ายอะหมู
คนถ่ายพ่อหมู
ตักได้
อันนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นนะครับ ก็จะมีของเล่นล่ารางวัลเยอะ
แม่มาสู้ๆเดี๋ยวต่อให้มาสามดอกยี่สิบบาทสามดอกยี่สิบบาทห้าดอกยี่สิบบาทมากันได้เลยค่ะสามดอกห้าดอกเลือกรางวัลได้เหมือนกันจ้ะ
งับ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 
น่ารักอ่ะ
ไอตัวน้อยตัวน้อย
ลองตัดกล้องผม
โอ้โหตัวใหญ่แย่หมดเลย โอ้ยตัวใหญ่ มาลองมาลองให้มา
ไม่เอาไม่เอาเอาเลย
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาเอาเลย
กลัวคนเหยียบนะ
ฮะเออระวังกลัวคนเหยียบ
ตัวน้อย
อันนี้คือพ่อหมู อันนี้ลูกหมู มันก็จะเป็นบรรยากาศอ่าขับรถนะฮะ อุ้ยไม้ร่วงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไม่ไม่ร่วงไม่ร่วงอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศริม ริมถนนเหรอ <laughs> ริมงานเนาะตัวนี้มันจะเป็นโซนนอกงานแล้วนะครับทุกคนโซนข้างในอะที่คนเดินเดินกันอะ ก็คือแบบเขาจัดงานเข้าไปข้างในอะอีกอีกโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวริมน้ำปิงกันนะ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่ม คิดว่าสะพานน่าจะปิดไฟประมาณนู่นแหละสี่ทุ่มอะไรเงี้ยวันเนี้ย
จะเดินอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เดินไม่เดิน จะไปถ่ายตีนสะพานให้ดูเฉยอันนี้ก็จะเป็นริมแม่น้ำปิงในยามค่ำคืนนะฮะทุกคน ซ้ายมือเนี่ยก็คือแม่น้ำปิงนะครับ สวยงามช่วงกลางคืนเนาะ เพราะว่าเขาก็จะจัดแบบไฟอะไรเงี้ยสวย
อยากกินน้ำเต้าหู้
ๆอะงั้นก็ไปซื้อ แต่ว่ามันจะไม่มีหลอดให้นะ ต้องดูดดูดตูดเอา
ที่บ้านก็มีถ้วยไม่ใช่เหรอ
มีมีสวยมากทุกคนช่วงนี้เห็นไหมเห็นสะพานไหมเขาเปิดไฟ ตรงนู้นเขาเปิดไฟสะพานด้วยนะ แล้วก็วันนี้เหมือนมีการประกวดแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานนะดนดนตรีอะไรสักอย่างนี้แหละ แต่ว่าข้างหน้าเราจะไปต่อไม่ได้แล้วเราต้องจอดรถแล้วก็เดินเอาแต่ถ้าเราอยากแบบขี่รถไปแล้วก็อ้อมได้ แต่ก็ช่วงที่เขาจัดงานเราก็จะเข้าไม่ได้ ก็ต้องเดินอย่างเดียว รถเข้าไม่ได้ต้องหาที่จอดรถแถวนี้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็สวยน้ำพุ
พี่ว่าเขาทำเป็นม่านน้ำพุอะน่าจะสวย
เนาะ
ยิงขึ้นมาแล้วฉายภาพลงม่าน
เอออุ้ยนี่มันคือร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ยาวมากเลยนะโคตรไกลเลยเฮ้ยฝั่งนี้ก็สวยอ่ะเฮ้ยทำไมมันสวยๆไปหมดเลย มันสวยมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาดูของกินนะครับ เดี๋ยวเราแวะซื้อร้านแรกก่อนอุดหนุนหน่อย
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
อันนี้จานเท่าไหร่ครับ
อืม
อ๋อ
ไม่ถูกมากเลย
งั้นเอาเอาอันนี้จานหนึ่งแล้วกันครับพี่ เราซื้อไปละกะเพราราดข้าวหนึ่งจานนะครับ
ใช่ไหมแต่ก็น่ากินนะ มีร้านเยอะอยู่นะ
เอาไหน ถือว่าเฮ้ยตรงนี้ราคา พี่ว่าเขาไม่ไม่ได้มีค่าที่แพงด้วยอ่ะ
ราคาถูกก่อน อ๋อ อันเนี้ยค่าที่จะเป็นน่าจะเป็นของเทศบาลประมาณสามสิบบาท
โอ้เขาขายขนมจีบกล่องเท่าไหร่อ่ะ
ตระกูลถามดู
ไม่น่ายี่สิบบาทนะ
ถ้าไม่ติดราคาไม่ซื้อไม่ถาม
เออไม่ติดเลยอ่ะ
เออถ้าไม่ติดราคาจะไม่ซื้อ
แอบแปลกใจ
ไม่ ราคาขึ้นอยู่กับหน้าตาคนถาม
นี่มันลูกชิ้นเชฟอ้อยหรือเปล่าเนี่ย
ถุงใหญ่ไหมล่ะ
ได้ดูไหมจ้าของเชฟอ้อยเขาจะตักเยอะอะไรเงี้ย
เออเยอะๆอะตรงข้ามกับอีกอะไรนะป้าติ๋ม
อุ้ยเจอของอยากกินแล้ว
ยี่สิบห้าบาทเอง
เอาโอ้โหไม่ได้เลยอ่ะ อยากกินมากอันเนี้ย
น่าอร่อยเนาะอะไรซื้อ
ตอนนี้เราก็มาเดินที่ตรงงานแบบเขาเรียกอะไรวินเทจนะ
เอ่อน่าจะเป็น Vintage แต่เหมือนเขาย้าย Vintage มาอยู่ตรงเลยสะพานมาอีกอะ
ใช่ตอนนี้เราก็ได้ของของราคาตรงนี้จะถูกหน่อยเนาะ
เออ อืม คิดว่าน่าจะเป็นแบบเทศบาลเขาน่าจะให้เช่าถูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่ใช่ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าน่ามาเดินซื้อของกินราคาดี
ราคาดีราคาถูกแล้วคนไม่เบียดกันเหมือนในงานเมื่อกี้อืม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นร้าน เอ่อลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นทอดนะครับ เป็นร้านเหมือนเอาคนในชุมชนมาขายกันเองเนาะก็จะราคาไม่แพง ไม่เห็นได้อะไรเลย
อื้อฮือเขาเหรอ
อืม
อิ่มแล้วว่าร้านเมื่อกี้แบบขนมจีนอะ
ตรงนี้ก็เป็น
คนหล่อเนาะ
เจงไปเดินบ้างดิ
ไม่เอาเขิน ตอนนี้นะฮะ เราก็คือมานั่งอยู่ที่ริมแม่น้ำปิงเนาะมานั่งกินข้าวที่ซื้อมา
ใช
อิ่มห่นำสำราญนั่งคุยกันแบบโอ้ เป็นชั่วโมงกว่าเลย
นั่งชิวๆนะครับ
ใช่
อยู่ริมกวาน
ริมแม่น้ำปิง
ริมแม่น้ำเดี๋ยวตอนนี้เราก็ เดี๋ยวแพนไปให้เห็นไฟตรงนู้นหน่อยก็ได้นะว่าสวย ตรงนู้นจะเป็นเวทีกลางน้ำเนาะ
ใช่อุ๊ยทำไมมันแสงสะท้อนขนาดนี้
ที่นี่เขาจะมีเวทีกลางน้ำ
ไฟเป็นเส้น
มีโชว์น้ำพุโชว์อะไรเงี้ย
ใช่
ถือว่าที่นี่จัดงานได้ดีมาก ๆ
งานใหญ่มาก ยาวแบบหลายกิโลเลยอะ
วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะก็เชิญชวนให้คนมาลอยกระทงที่นี่นะครับวัน
อืม ใช่ไม่รู้คลิปจะลงทันหรือเปล่านะ
ใช่ วันจันทร์นี้ก็จะเป็นวันลอยกระทงละ
ใช่ งานมันสิ้นสุดวันจันทร์เนาะวันสุดท้าย ถ้าตัดทันก็จะลง
ใช่
ถ้าตัดไม่ทัน ก็ลงไปเถอะไม่เป็นไรก็ผ่านไปแล้วปีหน้ามาใหม่
ใช่ใช่
<laughs> ครับผมไว้เจอกันเนาะ เจอกัน
คลิปนี้เราก็ปิดเท่านี้แล้วกันเนาะ
คลิปหน้า อืม
เป็นคลิปสั้นๆ ช่วงเย็น
ใช่ ช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลา เราก็เรียนหนักๆ เราก็แบบฝึกงานอย่างเงี้ยปีสามปีสี่
ใช่
ไปแล้ว บ๊ายบาย